ตอนนี้ก็อยู่ที่ ร้านค้าหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งนะครับ มีผลไม้ จากสวนมาขาย ที่หน้าร้าน นี่นะครับ แอปเปิลที่เก็บมาใหม่ๆโอ้ลูกสวยมากเลย ลูกสวยมากเลยสามสิบสองลูกนะครับ ยี่สิบแปดลูก นี่นี่อันนี้ก็เป็นลูกสี สี ส้มๆอ่าอันนี้เป็น สวนแอปเปิลต้นแอปเปิล
I'm gonna be happy, happy today.
ป้าแกใจดีมากบอกว่าให้ให้ให้หมดเลย ทุกอย่างแค่ป้าแกให้หมดเลยนะครับ นะครับ ป้าบอกให้อีกแล้ว แต่ป้าทำไมเก็บตังค์ให้ ให้ทำไมเก็บตังค์อะป้า <laughs> ป้าให้ป้าต้องให้เลย ป้าต้องไม่เอาตังค์นะ
Do, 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 do.